สวัสดีครับสบายดีพี่น้องโอผมมาจอดไกลวนว่านะนี่การมาบอกขยับจัหน่อยเลยแชนแนลอะไรพี่น้องเลยนี่พี่น้องยูชัยนี่นี่ลังสิทธิ์ของสองของสองอืมในโอกาสมาพี่น้องมีมีโอกาสแบบโอ้ยมันยังเห็นยังไงเห็นยังไงนะไรนเห็นอะไรนะเห็นส่งี่ทำไมเห็นคนขายแพ้พื้เตี้ยเงียรถกระติดพี่น้อง เธอตัวนี้เป็นบนอลขายของกินขายเป็นเต่เลือดอืมดเบิ้งด้วยลูกพีเอมวต่างแน่เบิ้งพุ่าจิ้มือจิ้มเยอะโดนรดนโดนโดนโดนจิ้จังอยากได้ขั้นไหมู่้น้ำผุผุน้ำแตกผุุุ น้ำแตกโพดโทโพดก็หอดจะผ่านแดงเลยบ่อนคอยอยู่สมัยตะกี้นี่ผู้สาวเอาไหมเลยลังสิตไว้แล้วเนาะยังนะข้างหน้าเลยลังสิตเนาะยังหอดจัง เรื่องสิทิ์เขาอยู่ข้างหน้าเรานี่ไงกำลังจะไปนี่ไงเรื่องสิทมันได้เข้อเบอร์ไหนไหมครับเขาตอบได้เลยน้องบอกอยู่แถวนี้ครัอยู่หากินง่ายนะแต่นี่มันเนี่ยคลองนี่ข้าวอ่ะคุณนะใส่หมองใส่ยังกันใส่เบ็ดแม่ตัวนี้ไหมเปลี่ยนพวากันเรียบร้อยตัวนี้ว้าเละตุ่มเปะเละครับนี้นี่างทั้งหลังเละยาลิด งานแล้วดิก็เพิ่งมาแก้ใหม่สือลากใหม่สือจอดอยู่โรงพักเลยจะคลองห้าก็มาเอาเลยก็ปมูลหน่อซากมู้นและไปถอนอะไรขายตดอะไรเกินเงินมาขายของชมประมูลมันชิไดจังเหมือนเกยนเงินเขาก็ไปถอนอะไรขายเขาก็ได้หลายเดือนถอดเครื่องยนต์มันขายเนี่ยเสี้ยงกงมึงเห็นมั้ยเสี้ยงกงของเขาขายมึงเสี้ยงกงมาเป็นเครื่องยนต์ มีตะเครื่องเอแต่ซีโปรก็ยังไม่ได้ลดส้นมากเลยดน่ะความว่าขายเส้อนองก่งเขาผมมุ่นมาน่ะยผมมุ่นมากตึกถึกยังะมือรถก็<อ>ติดพี่น้องเอ้ยรถติดติดขักกินแม่แต่มีเป็นวันยังมื้อนี่วันอ<ด>ังคารวันอ<ด>ันนงคาร<ด>บุญยนต์บุญยนต์ยนต์ญญนญญนนกำลังลง chân tạm biệt mọi người đơn nhôn Cảm ơn cho tạm ngưng bên Bạn đơn nhôn. đơn nhôn Bạn ra không đơn nhôn Đơn ở họ. <laughs> họ, họ, họ. Họ, họ Bạn chào nó cái bạn chào ชนะเครื Quand, regions, ่องบินบานคอยบอลนะชนะมาหอออันนี้ก็เฮ็ดจะผ่านใหม่นี่เนาะก็ทาสีใหม่ทาสีก็ยันเลี้ยงมาต่ำยันเหื่อมาชนเหื่อพายเขาก็ยังมาแข่งอีกเลยตอนนั้นเขาแข่งนี้นะครับเทปไฟ Năm khó yeah, khóng có kèm quá Kèm Khánh nên nằm khóng mà. không? Ở đây nó nằm huôi bả bàn thỏa ơn Nó không khôi quá mà Đã tỏa nè Bả bàn thỏa ơn mới nằm huôi bả Nó kèm toàn loạt Thôi, thỏa đi Nó to nằm bỏ bà nằm đây nhỉ คือติดแท้ติดมึงกับ่รไษัทขับน้องกูได้หรอสองทุมง่มคและหอนบ้านล้าวข้าขัหนีโอ้ยเรียบร้อยลูกเดี๋ยวจะได้ขันใหม่แล้วเอาบ่กขันใหม่อ,อนมันได้รรถลายแทบะ นาำแรงๆนาำเย็ยนๆพี่น้องเฮ้ยกลับมาจากทำงานากลับมาละองคเช้าคือเก่าห <laughs> ล่อปืนรถรางรถมันติดพี่น้องครับสบายดีสบายดีพอ,อ,อกังประเสริฐคนเก่าสีริ์โยบันหาน มีแต่กเป็นหนาเงินชิชัยกมีมั้มามา่าเฮ้ยเราไปดูจะมันจะเปลี่ยน <c oughs> ชื่อช่องไอแบบ้บว่าช่องไอ้ก็ชื่อพาเสือฉันเนี่ยโ,โ,โอ้เปลี่ยนจ้าเอาไปเชิญกุนกูซีรีโอบัตรหามีแต่กูเป็นหนาเงินชัยกมีคอยนี่เขาไม่เคยเล่นย,ย,ยูทูบเลยเขาเิเชิญ สบาสดีปมอะไรไปเนาะไมนีก็พบกับป้าปุยคนโกสิิโยบันท h มีดิตก่เปรหนงเงินใส่เรเลยโอ้ยอ้ยยเหลือก็ <c oughs> อ <c oughs> มาช่องได้ป้าปุยคโกสิซิโยบัน t า <c oughs> มีต่รปนหนงเงินใส่มีลโอ้ยยเหลือทานี้หาอยู่หากิน่ไห เป็นตกปลาใช่นี่เขาบานแห่ั่นเธอตกปลาตีกันมีต่เฉาะห้องเห็นบหมบาดใจบักเพิ่มมึงข่าวอย่างนี้อื้มแท้กินข้าวกับแก้วแก้่วงนพินข้าวกับผักลวกผักเทนี้เยอะแยะ ตัวปาเขานั่งชิวๆกับปลาโกยหางผักเท่านี้เยอะแยะเลยบ่าวเอ้ยกินกับผักลวกผักบุงลวกกับแจ้วที่20ชิวๆถึง20เราเคยได้ยังบอกล่ะซื้อเอาดีกว่าพอหนึ่สองคนนีงไปได้คนใดคนไหนเอาคนใดคนใดคนใดลูกใหญ่ว่ะช่วงชีน้ำเงินดูว่ trời ừ, cái chơi nhảy cái nhang, bún nọc nhang, Sao? <laughs> Chết <giọt. cười> เมื่อกี้นี่คองสามได้เมื่อกี้นี่มีฮอตมีฮอตคองสองแล้วก็ฮอตคล้องชิามีต้องมาผู้คล้องชหพามันไปทำอนไรผู้คอ้องะลักแล้วคองคองเทปก็มีแล้วกายไปแล้วเนย โอ้ยชมเรื่องอะไรมาเรียนอะไรยังถึกเลย okay. กินยังเดียวบริเวณจุดยังเียวบริเวกัดงบนไปนอ่องคือรถจักรยานบน,น่ะรถทิปบนน่ะรถทิปทึงทุพันลอยนท <c oughs> ึงครัวบนไปนอ่องรถทิปรถทิปมันคนทิปได้ไหมน่องรถทิป ขึ้นจะพันแล้วอะไพันได้อันนี้ขึ้นแล้วทังนี้หะบอสตาทั่วเลยเจ้าอะไรนบอเลาอีใช่ปะืมนี่กูเต้นๆจะเต้นนั่นดอนกเต้นไหน,น,นยิ <laughs> มาหาบ่อดีนะ <laughs> มันแงมของมันงามของสเปคของมันมันกับคนน้ำ <h oy y> เกียน้ำเพื่อน้ำเพื้ dăm kia đâm, đâm lè lê khá khó để mama hẳn bà Linh răng đi nổi quáo bà sao mô kia mô kia mô bà phốt kia mô kia mô kia này kia mô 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 kia phi nong. พี่น้องย่งใจนี่ี่ตะกนไทยพี่น้องจริงพี่น้องใครสักนนินะพี่น้องเอ้ยพี่น้องคุณน่ะพี่น้องอยู่ไใดียนี่โบมี่นะมันข่าวคือเฮ็ดเว็นัะึงเฮ็ดนั่นก่อนจิเรื่อเามันหนึ่งเปั๊มอมีน้าลเปันอยู่แล้วหัว เอ๋อายุวันนี้นี่ยน่บอมร่นก่อนเราอยู่อะไรจะบริณยไกชันจะบริณย์ยังไงจะอยู่บีชันอยู่ยึดซอยนึงซอยนี่ว่วจะพันไหไหนึ่งพี่บอจะุ่พ่อกับเมียจะได้ยังไงซอยสาหาโอเคพี่น้องชั้นนี้แหละอ๋นะบ่อเรื่องเมียเลยชั้นนี้แหละสบายพี่น้องเลยเรื่องคนไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบาเส์ชชนแนี่ครียวบเบาสดครียวบาเบิร์ชคนเก่าพี่น้อง บ่เสรบสรเราไปใช้ก่นใช้หานี่เจ้าดีคืนจะพันว่าประหารไทยนั่นบงนั่นสะพานใสีด้วยนี่เบิ้งยนบ่ได้เงนแล้วการสฟางดีแล้วอ๋อ ดโอ้ <This. S 2> oh, นี่บ่บอกว่าลังสิทธิ์มันร้ายอ่ะเคยเจอเด็กบริรามนี่กูลองมาเบิ่งโอเคเดี๋ยวมอยังบ่กเอาบอลอดไปเบิ่งเรียนลังสิ์บอลใหญ่กูเดี๋ยวมอเนาะ โหอเกบทางน้นเห็นว่ดอมเกด้ายเลยเกิ่องชั่งอย่านไฟโอ้รถมึงคือจอดจ่องชั่งกูนีอยยางไปไล่ใส่เนียงไหนนมัน้อก่าไม่ได้ปากตายูทางเงเ่อมีที

ไปไปไปแล้วปิดปีกกันไหมหลดห่าวเถอะเอาไปติดปีกเอาได้ทนายที่บอกให้บอกให้บอกเทียนมันติดจะตัดอันหนึ่งก็ในตัดติดในตัดในตัดติดสปีดในตัดนี่มันคือ่างแกตนะมะนางดูดอมรถติดขัดติดแน่ยเตพี่น้อง ไปอยากเรีนกรุงเทพมาเด้อมาเบิ่งรถติดพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเราเบื่ออะไรเบิงหืมเพราะพี่น้องคนที่บ่เคยมาแหละามาเบิง่งมาเยี่ยมมาย่ามเบิง่งประเทศไทยเนี่ยมเป็นจังไหร่ใคว่าอยู่บ้านอยู่กรุงเทพมันสบายบ่บ่ได้สบายได้พี่น้องสบายแต่ตอนเงินออกอะแหละเงินบ่ออกก็ Chào cái ngắn ngay ngắn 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 ngắn